คุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับรายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับคลิป vlog กากๆนะครับที่ผมไปเที่ยวประเทศอินโดนีเซียไปเกาะบาหลี แต่ว่าไม่ได้ลงสักทีเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศข้างทางนะครับของที่บาหลีนะครับก็จะเป็นการทำนาเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับทั้งเกาะเลยนะครับคือเขาจะทำนาแบบนี้คุณผู้ชมนะเป็นขั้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 นนะครับก็ถ้าอยู่ในหนังสือวิชาเกษตรก็คือการทำนาเลื่อนลอยใช่ไหมครับก็คือทำนาบนพื้นที่ต่างระดับนะครับถ้าไม่ใช่บอกผมด้วยนะนะครับแล้วก็คนพื้นที่ครับเขานิยมปลูกกาแฟกันนะครับถ้าอยู่บนเขานะครับก็คือกาแฟขี้ชะมดคุณผู้ชมนะครับอินโดกาแฟขี้ชะมดถูกมากนะครับก็คืออีเห็นและอีหน้าดำๆนี่นะครับนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นความ local นะครับประเทศเขายังเห็นข้าวเห็นนาง่ายๆนะครับซึ่งวันนี้ครับเอาละเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวสถานที่ที่เรียกว่าประตูสู่สวรรค์นะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นสถานที่ที่เหมือนประตูที่ติดอยู่ริมทะเลนะครับซึ่งเป็นประตูที่ถ้าเราเดินเพลินๆนะครับลงไปเนี่ยก็อาจจะตกหน้าผาได้นะครับเพราะว่ามันสร้างอยู่ติดทะเลแล้วก็บางจุดเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ริมหน้าผาสูงเลยนะครับซึ่งอันตรายมากๆซึ่งความสนุกของวันนี้คือเราจะได้มาเดินดูนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันมีอะไรขายบ้างมันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันจะมีวัดแปลกๆที่อยู่บนภูเขานะครับแล้วก็ต้องรอวันที่น้ำลงเท่านั้นนะครับถึงจะเดินข้ามไปได้นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากนะครับวันนี้เราก็จะไปเดินเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์นะครับจะขอบคุณมากๆแล้วก็ในคลิปมีคำหยาบคายและภาษาวัยรุ่นปะปนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่วงผมอยู่ในบาหลีในผิดฤดูท่องเที่ยวนะครับนะวันนี้ก็เราจะไปที่สถานที่เรียกว่าอะไรนะพี่
ธนรัตน์
ธนาทอส
ธนรัตน์
เออธนรัตเนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ดู สะพานข้ามลุ่มแม่น้ำแคว โอ้โหแม่น้ำแม่งแรงมากอะตกนี่เด็กตายแน่นอน เนี่ยไม่เหมือนเจ้าพระยาที่เด็กยังลงไปว่ายน้ำได้นะครับเกาะบาหลีจะเส้นทางเป็นแบบนี้สองเลนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ได้วางแผนว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะขนาดนี้ นะครับแล้วก็สร้าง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 แต่ว่าบางที่รถมันติดเยอะมากจนแบบนักท่องเที่ยวหนีเลยก็มีนะครับส่วนนี้วัดนะฮะ วัดดำนะครับศาสตร์มืดหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมต้องเป็นใช่ไหมวัดไทยปกติเขาไม่ค่อยมีกำแพงดำนะพี่ยกเว้นวัดวัดโบราณนะ
ใช่ ไม่มี
อันนี้น่าจะเป็นศาสตร์มืดนะครับเฮ้ยหมาพ่อชักว่าวเป็นไหม
พ่อชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
พ่อดิแชมป์ว่าวเลยนะ โอเคโอ้ยมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเขาถ่ายรูปกันเต็มเลยพี่ระบำทางซ้ายอ่ะ
นี่เขามีแต่งตัวแบบนี้ด้วยนะสนใจเปล่า
ไหน
โอเค thank you.
เอ้ยมีใส่ชุดพื้นเมืองด้วยว้าว
เราต้องแต่งหน้าอย่างนี้
ไม่บอกคิดว่าชุดนางรำไทยคือถ้ามีคำใดที่พูดไปแล้วมันฟังแล้วไม่สบายใจก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับอย่างแรกเลยคือเท่าที่ผมฟังฟังมานะก็คือ เขาบอกว่าเป็นแบบประตูสู่สวรรค์คุณผู้ชมนะครับก็คือจะมีบรรดาแบบเรื่องราวความเชื่อนะครับของคนที่นี่นะครับนี่พร้อมกับศิลปะ โอ้ยมีสิงโตด้วยมีม้าด้วยคุณผู้ชมนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมาที่นี่นะครับเป็นว่า คนไทยมาแล้วแบบมันก็เหมือนเดินอยู่ไทยนะครับคนไทยก็เลยไม่ค่อยมาอินโดนีเซียกัน เชี่ย
คนเต็มเลยโอ้สีดำเจมสีด
ทุกคน import มาจากคองโก แอฟริกา Jesus พี่ผมว่าแบบวัฒนธรรมไทยกับอินโดมันร่วมกันได้อะจริงๆนะ มีบรูคด้วยนะคุณผู้ชมเห็นบรูคไหม โอ้ยใครๆก็อยากได้กันทั้งนั้นน่ะมีกระป๋องกระเป๋าบาหลีด้วยเออเจ้าของร้านเดินออกมาบอกไม่ซื้องั้นเหรอ ไม่มี โอ้ของมันเยอะมากอะคุณผู้ชม ว่าจะฝากอะไรกันเนี่ย งั้นว่าเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมก็แวะมาซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเลือกไม่ถูกเลย มีสไปเดอร์แมนด้วย เฮ้ย อีเห็นพี่รู้แบบว่าประเทศไทยเขามากินกันเลยนะ จริงเออพวกนี้แหละพวกนี้คืออาหารป่าเขายิงกันกิน
ำหมด
มีพี่ของพวกเนี้ย เออเขากินกันหมดอ่ะ มันคล้ายๆตัวมุสังอ่ะรู้จักไหมรู้จักตัวมุสังไหม
มูสั่งคืออะไรวะ
ไม่รู้จักหมามุสังเหรอ
มามูสั่งเหี้ยอะไรของมึง
ภาคใต้เขายิงหมามุสังมาทำเป็นแกงมุสังอ่ะ เออนอนสบายเลย แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> มาจาก ไอ เอส ไม่ใช่เหรอสวัสดีครับแน่นี่ก็จะมีแบบ ของประดับที่ทำจากพวกไม้พวกอะไรพวกนี้นะพวกสร้อยลูกประคำพวกของไม้ต่างๆนะครับคือเขาแบบเขาเก่งมากเลยนะในเรื่องแกะสลักพวกทำแบบนี้นะครับสุดยอดเลยว่ะ คือภาษาอินโดนีเซียคือแบบคุ้นมากอะพี่ พี่เห็นไหม พี่ฟิลลองอ่านให้ผมฟังดิคนไทยที่พูดได้นิดหน่อย คนจีน
อันไหน
อ่านอันนี้ไปอ่านว่าอะไรพี่
เฉินช่าง
อะไรนะ
เฉินช่าง
แปลว่าอะไรพี่
ไม้หอมอะ
ไม้หอมอันนั้นอ่านว่าอะไรพี่
精品特产
จินอะไรนะ
精品特产
แล้วมันเป็นภาษาอินโดแปลว่าอะไรพี่
มันอันเนี้ยเหรออ๋อมันขายของชำร่วยไง
อ่ะ โอ้ขายของชำร่วยอ๋อมันคือ
เออ แล้วมันก็บอกว่า no rebate นะ ก็คือถ้าเกิดมีทัวร์ทัวร์ไกด์พามึงมา เขาจะไม่ทอนให้ทัวร์ไกด์
โอ้โอ้ถ้า ผลไม้ ผลไม้รากไม้คุณผู้ชม นะครับผลไม้ที่นี่อร่อยมากนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือมะพร้าวนะครับ มาอินโดนีเซียห้ามซื้อมะพร้าวกินคุณผู้ชมเชื่อผม ไม่ work และตรงนี้นะครับ คือจุดที่เรียกว่าทานาลอต นะครับก็คือมันเป็นประตูสู่สวรรค์จริงๆนะครับดูมันดีไซน์ ค่อนข้างเป็น อารยธรรมโบราณมากๆนะครับเป็นศิลปะของบาหลีนะครับ เป็นประตูที่สวยมากนะครับเรียกได้ว่าแบบสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมนะครับเรา ล็อกเลี่ยงจากประตูไม่ได้เลยจริงๆนะครับแน่ อ๋อมีงูด้วยเหรอโอ้ยช่างหัวงูมันระหว่างงูกับประตูกับสาวๆนะผมเลือกถ่ายสาวๆค้างเอาไว้เดี๋ยวนี้จะเป็นเอ่อ Snake Park นะครับก็คือเป็นห้องน้ำที่มีคนถืองูอยู่ เนี่ยอันนี้เป็นงูเหลือมนะครับงูเหลือม งูเหลือมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ python ปะ python งูเหลือมนะครับก็คือมันไม่มีพิษแล้วก็เชื่องนะครับแต่ว่าลิ้นมันรัวมากเลยคุณผู้ชมดู นะครับ รัวลิ้นนี่อันนี้โชว์งู นิสัยไม่ดีอ่ะ ภายในนี้สวยมากนะครับ คุณผู้ชมดูครับคือ มีสวดคล้ายๆบาลีประเทศไทยด้วยนะครับสวดมนต์เลยนะครับแล้วก็ ความสวยงามคือ มันติดกับธรรมชาติเลยคุณผู้ชมก็คือเป็นแบบโขดหินตรงนั้นแล้วคลื่นก็ซัดมาแบบ สวยๆงามๆนะครับพร้อมกับ เขาเรียกว่าศิลปะ ของวัฒนธรรมเนี่ยคล้ายๆไทยนะครับคุณผู้ชมนะคือแถวๆ เอ่อ Southeast Asia จะคล้ายๆกันหมดนะครับนี่รูปปั้น <laughs> ไอเชี่ยมึงปั้นอะไรเนี่ย หน้าใครนะกูอยากให้รู้นะลุงป้อมปะเนี่ยไม่น่าใช่นะครับ โอ้โหดูไอ้นี่ก็ดูดบ้องเลย <laughs> นี่ก็ดูดบ้องเลยนะดูดบ้องเสร็จปั๊บไอ้เฮียนี่ยิ้มเยิ้มเลยคุณผู้ชมคือมันเชื่อมกันนะ นะโอ้ถ่าย TikTok เหรอ โอ้เก่งมากเลยลูกนะเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก นะครับใครๆก็รัก TikTok กันทั้งนั้นโอ้โหสวยมาก ดูบรรยากาศนะฮะเหมาะสำหรับมา พักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะว่าแต่พี่ฟิลคือไทยเราไม่ค่อยมีแบบนี้ใช่ไหมพี่
ไม่มีนะเพราะว่าทะเลเมืองไทยมันไม่ได้เป็นเหวอ่ะส่วนใหญ่มันเป็น
ไม่มีใช่ไหม อ๋ออันนี้มันเป็นเหวลงไปเลยใช่ไหม
ใช่มันเป็นหินหมดเลยไง
อ๋อถึงนู่นเลยโอเค
มันมันมันตัดอ่ะ
แล้วทางขวานี่มีอะไรพี่
ทางขวาไหน
เนี่ยขวาขวาทางนี้
ขวานู้นน่ะเหรอไม่รู้เหมือนกันต้องเดินไปดูจำไม่ได้
อ่ะฮะ เอาพี่ก็เพิ่งเคยมา
จำไม่ได้แล้วเคยมารอบนึงจำไม่ได้
อ๋อเคยมารอบนึงนะครับคือธรรมชาติมันดีมากคุณผู้ชมจะเห็นแมงป่อเว้ย
เฮ้ยมึงดูคนจีนถือทุเรียน
ไหนคนจีนถือทุเรียน พี่นั่นมันมะพร้าวพี่
อ๋อเหรอ
มะพร้าวพี่คน
ดูไกลๆเหมือนทุเรียนเลยว่ะไอ้เหี้ย
คน มึงมึงพลาดแล้วคนจีน ดูดมะพร้าวที่บาหลี และยังจะมีแฟนทำตายถ่าย TikTok โอ้วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาที่บาหลีกันนะคะอืมแล้วก็ตัดช็อต TikTok พร้อมกับใส่เพลงผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปตรงริมหาดนะครับแน่เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะ นะเป็นเพราะว่าคลื่นมันสวยมากนะครับแล้วก็ฝรั่งหล่อมากนะครับแน่เรียกได้ว่า ว้าวเมื่อกี้น่าจะเป็นฝรั่งชั้นดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางลงไปริมทะเลนะครับแต่ว่าเราจะ ยืนดูแถวๆตรงนี้แล้วกันนะครับดูคลื่นมันใหญ่มากคุณผู้ชม คลื่นนี่อันตรายเลยนะครับดูซัดมาทีนึงคือแบบอย่างที่ คุณผู้ชมเห็นนะครับออกไปแค่ตรงนี้นี่ลึกเป็นพันเมตรเลยนะครับเป็นพันจริงๆนะครับลองคิดสภาพนี่คือไททานิก ที่ว่าจมลึกแล้วไอ้ตรงเนี้ยเลยออกไปเนี่ยลึกกว่าไททานิกจมอีกนะครับลึกมากเพราะฉะนั้นปลาที่เนี่ยจะสมบูรณ์มากนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีพวกปลาใหญ่ๆปลาโน่นปลาทูน่าปลาอะไรที่แบบใหญ่ๆนะครับเขาจะจับไปที่อินจากที่อินโดนะครับรวมถึงแซลมอนที่ประเทศไทยกินด้วยนะ นะครับมาจากอินโดนีเซีย พอเดินลงมามองกลับหลังมันก็สวยเหมือนกันนะครับดูดิเห็นปะ สวยๆนะครับ นี่นักท่องเที่ยวเพียบ ผมจะลงไปตรงนู้น เฮ้ย มีปูด้วย Jesus คุณผู้ชมปู ไม่นะ ปูกำลังจะฆ่าตัวตาย คืนนี้ลงไปผมว่า
ลงไปว่ายน้ำไหม
น่าจะล่องเท่ง
น่าจะไป heaven จริงอะ
ไอ้ตรงนี้นี่คือ
โดน heaven
ไอ้ตรงนี้นี่แบบทะเลกัดเซาะจะเหลือแต่หินแบบนั้นแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้ย อันนี้ทางเดินขึ้นเขานะครับ เราจะต้องเดินขึ้นเขาไปเพื่อ บริเวณโขดหินนะครับเอาไว้ถ่ายรูปเห็นทะเลนะครับแล้วก็มี บรรดาของฝากนะครับ หน้าอย่างของติดคำสาป ขออภัยนะครับคือแบบ มันเหมือนซื้อแล้วติด curse จริงๆอ่ะ ผู้ชมดูทางซ้าย นะครับซื้อไปวางบ้านนี่เหมือนติด curse โอ้โห ข้างในนี่แบบยิ่งโหดร้ายมากๆนะครับคืออย่างนี้แบบฝรั่งเขาเลยมองไงว่าแบบพวกพระพุทธรูปอะไรเงี้ยมันมาจากบาหลีนะครับ เขาบางคนเขาเลยซื้อไปแบบประดับห้องน้ำอะไรเงี้ย เนี่ย ดู อันนี้ลิงบาบูม นะยกนิ้วเลยโอ้ยเชียแม่ง YouTube แบนโก ไม่ได้โอ้โหมีชาม ฟุ้งฟริ้ง ส่วนตรงนี้นะครับเดินขึ้นมาเราจะเห็น คาเฟ่ที่มีชะมดเช็ดนะครับชื่อว่าบาหลีลูวอล์กคอฟฟี่นะครับ ความพีคเลยคือ
เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้า
เขาเลี้ยงค้างคาวด้วย
ซีเราไป
เขาเลี้ยงค้างคาวด้วยคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เขาเลี้ยงค้างคาวอยู่ข้างในนะครับ ฮาววะ ทำไมมันไม่บินเลยวะโอ้คือคาเฟ่เลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้เหรอเนี่ยเห็นไหม เลี้ยงตัวชะบงชะมดอยู่ข้างหน้านะครับ จุดสูงสุดของตรงนี้นะครับก็คือตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ พอเราขึ้นมายืนตรงนี้นะครับเราจะเห็นเอ่อเกาะลึกลับนะครับที่ทางเดินไม่มีนะครับผมคิดว่าน่าจะมีทางเดินตอนน้ำลดเว้ย แล้วก็เดินขึ้นไปสร้างสิ่งปลูกสร้างเป็นเกาะที่แบบมีวัดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ น่าจะเป็นเกาะที่แบบให้คนศรัทธามากๆว่ายน้ำขึ้นไปเพื่อขอพร นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า นะครับส่วนทางซ้ายนั่นก็เป็นทางเดินไปตรงนู้นนะครับไกลมากนะครับเรียกได้ว่าคือตรงนี้เป็นเหวหมดเลยคุณผู้ชมแล้วคลื่นก็แบบ คือมันใหญ่มาก นะครับ คนก็เลยห้ามลงลงเล่นน้ำนั่นเองนะครับ นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครมันสอนปั้นรูปปั้นอยู่วะ พระเจ้าช่วยเหมือนผมเจอทางลับ ทางลับคุณผู้ชม โอ้โห มันเป็นโคลนเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ผมสามารถเดินไปอีกได้ใช่ไหม ขออนุญาตครับ ถ้าเดินต่อไปจะเจออะไร ว้าว เป็นที่ที่เขาห้ามมาแล้วอ่า แล้วร้านนู้นคืออะไรอ่ะ ร้านแห่งความพยายามเหรอตรงนั้น <laughs> ร้านกาแฟความพยายามสูงนะครับ ตอนแรกก็แบบไม่ได้เอะใจเลยนะครับ แต่พอผมดูดีๆคุณผู้ชม มันไม่ใช่ปลาทองว่ะ มันเป็นปลาเขียว เฮ้ยทำไมมันเป็นสีเขียววะคุณผู้ชมดูดิ เขียวแป๊ดเลยอะ ที่บ้านเราจะมีปลาบอลลูนสีทองอย่างเงี้ยแต่ปลาที่สีเขียวเว้ย Amazing อ่ะดูอีกรอบนะครับปลามันสีเหมือนนกแก้วเลยสีเขียว แปลกดีเว้ยที่นี่ทุกคนมันมีเต่าด้วย ดูดิ มันโยกหัวตามลมคุณผู้ชม มันขยับได้ด้วย <laughs> มันขยับได้ด้วยตอนแรกผมคิดว่าเต่าจริงส่วนข้างในเป็นทีมงาน มาเป็นทีมงานเป็นหมู่เฮานะครับหมู่คณะ เพื่อนๆเรากลับไปไหนก็ไม่รู้แต่ตรงนี้สวยจริง ซีเรียสนะครับเอาละ เราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นกัน ตรงนู้นมีคล้ายๆกับจุดลอดช่องสิงคโปร์นะครับรูเยิบอย่างใหญ่ นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นจุดที่น่าจะแบบน้ำทะเลเซาะจนกลายเป็นรูแบบนั้นนะครับเซาะมานานมากแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนว่าที่ถ่ายรูปกันนะครับตรงนั้นเหมือนจะเป็นวัด สถาปัตยกรรมของบาหลีสักอย่างหนึ่งนะครับนะโบราณมากๆนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะมาดูตรงนี้นี่ครับ นะมาถ่ายรูป มุมสยิวตรงนี้ นะครับรู้สึกว่าข้างหน้านี้จะสวยมากอืมอืม สุดยอดเลยครับ Welcome to Thailand ทุยบาหลีนะครับ จี้แต่เมื่อกี้เราเดินไปตรงนู้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้เราอยู่คนละมุม ค่อนข้างที่จะ ทุกคนต่างถ่ายรูปนะครับเพราะว่าวิวมันสวยจริงจัง นะครับส่วนน้องคนนี้สวยมาก ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นะครับคนเยอะมากเลย แต่ไม่มีคนไทยเลยนะครับคือคนไทยไม่ค่อยมากันหรอมั้ง นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเดินมาเนี่ยผมยังไม่ได้ยินเสียงคนไทยเลยนะครับคุยถ่ายรูปดูแต่ละคนนักท่องเที่ยว หน้าตาแจ่มๆทั้งนั้น ตรงนี้นะครับถ้าเดินเลียบเขาไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะครับแต่น่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างเป็นจุดเป็นจุดไปเรื่อยๆไกลมากๆนะครับเพราะว่า นี่พอเดินขึ้นเขามานะครับก็จะมีตรงนี้นะเป็นจุดแรก ก็คือ บาตูโบรองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแน่ ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแต่ว่าต้องสุภาพนอบน้อมนะครับ นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องเดินไกลมากๆนะครับแล้วก็แบตจะหมดด้วยนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในวันนี้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภาพบรรยากาศของ การมาเที่ยวบาหลีตรงนี้นะครับ ประตูสู่สวรรค์ นะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ตรงนั้นเขาห้ามไปนะครับเพราะว่าคลื่นลมมันแรงนะครับเผื่อมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ